ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงของชาวราศีพฤษภค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ แล้วก็ในคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ในช่วงแรกค่ะ กวางจะเปิดถึงสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ตรงนี้คุณสามารถเช็คได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่กวางพูดไปเนี่ยค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูในคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ ไม่แน่คำทำนายในคลิปนี้อาจจะเป็นคำทำนายของคุณโดยเฉพาะก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าสแกน QR code ด้านริมนี้ก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์นิดนึงค่ะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่เดทค่ะ แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ แล้วก็ตามด้วย7ดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก หรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่3ใบนี้นะคะ มันมี7ดาบขึ้นมานะ คุณอาจจะ สำหรับคนโสดก่อนละกัน คนโสดเนี่ย อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยก็ยังคงระแวงเนาะ ยังคงหวาดกลัวกับความรักที่เข้ามาก็เป็นไปได้นะคะเนาะ ยังมีความ กล้ากลัวค่ะนะ ไม่อยากจะทุ่มเทกับความรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าที่ผ่านมาตัวคุณนั้นอาจจะเจอความรัก ไม่ค่อยดีอะค่ะนะ7ดาบเนี่ยคืออาจจะเป็นความรักที่หลบๆซ่อนๆก็ได้ เป็นความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความรักที่มี1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้มีแค่2คนนะคะ มันก็รู้สึกแย่นิดนึง หรือบางทีคุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่มันแบบ แย่มากๆเลยอะที่เขาแบบหักหลังคุณทรยศคุณอะไรแบบนี้นะคะนะดังนั้นพอมันเคยเจออะไรที่แบบเยอะๆมากๆมรสุมเยอะๆอะ โลกมันดูเนกาทีฟไปหมดเลยค่ะ มันมองโลกไปแบบในแง่ร้ายหมดเลย ดังนั้นก็รู้สึกว่าปิดตายกับความรักนะคะ ไม่อยากที่จะ เอาความรักใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ พอเวลาใครเข้ามาเนี่ย เข้ามาในช่วงเนี้ย คุณก็แบบอยากรู้อยากเห็นมากๆนะคะ พยายามตามติดเขา พยายามส่องเขาเพื่อที่ว่า มันดีจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย มันคือกลายเป็นแบบหมกมุ่นไปสำหรับบางคนเนอะ อันนี้ไม่ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ อีกกรณีนึงค่ะที่กวางเห็นนะคะ ไพ่เดทเนี่ยมันเป็นการจบกับความสัมพันธ์ก็ได้นะ นะ บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเลิกกับใครสักคนนึงมาก็เป็นไปได้นะคะนะ เพิ่งเลิกกับใครสักคนนึงมา แล้วก็ถามว่ายังอยากรู้เรื่องราวเก่าๆอะไรของเขาไหม ก็มีโอกาสที่อยากจะรู้เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นเขาคนนั้นก็ได้นะ ที่ยังคงตามมาส่องคุณอยู่นะ ตามมาอยากรู้เรื่องของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ มาแอบดูคุณนะคะ แอบคิดถึงคุณนะ นะ ส่วนใครที่ แอบรักแอบชอบนะคะ ในช่วงนี้กวางก็คิดว่ายังคงทำหน้าที่แอบอยู่เนาะ ยังคงแอบอยู่นะ เหมือนกับว่าตัวเรานั้นเนี่ยยังไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปบอกรักโจ้งๆ จะบอกรักโจ้งๆมันก็กระไรอยู่เนาะ อะเราไม่กล้าที่จะไปเขาเรียกว่าไปเริ่มความสัมพันธ์นะเนาะนะ ก็ยังคงแบบอยู่ในรูปแบบของการแอบอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะ 10 ไม้นะคะ ตามด้วย 8 เหรียญค่ะ แล้วก็The World นะคะกวางมองว่า หลายๆคนน่ะที่ หลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะโฟกัสในเรื่องของความรักแล้ว มันรู้สึกว่ามันเบื่อความรักแล้วมันอย่างที่กวางบอกไปว่ามันมองเกี่ยวกับความรักเนี่ยแบบ negative ละ นะคะ ดังนั้นก็เลยมาโฟกัสกับตัวเอง มาโฟกัสในเรื่องของงานค่ะ อยากจะทำงานให้มันดี อยากทำงานให้มันปัง เพราะช่วงนี้งานปังอยู่ด้วยค่ะ เรื่องเงินก็ปังด้วยนะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาเป็นคนที่ เรื่องของความมั่นคงอ่ะมาที่หนึ่งอยู่แล้วนะ ดังนั้น ก็มาถูกทางแล้วล่ะนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าใครอยากที่จะทำการค้านะคะ ต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีมากในการที่จะคบค้าสมาคมพวกแบบต่างชาติอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า คนโสดเนี่ย ถ้าอยากจะเจอนะคะ อยากจะเจอความรักใหม่ๆอ่ะพูดไว้ก่อน in case นะคะ เผื่อคุณอยากที่จะมีความรักก็ต้องแบบเป็นความรักทางออนไลน์อะค่ะ ออนไลน์ หรือว่าการที่คุณเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เดินทางไปเที่ยว แล้วเจอความรักครั้งใหม่ก็ได้นะ แต่ช่วงนี้ negative เนอะก็อาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักอะไรมากมายไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูต่อนะคะ ช่วงนี้คุณก็ไม่ได้มองในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรมากหรอกเพราะว่าวันๆเนี่ยอยู่กับเรื่องงานค่ะ10ไม้เหนื่อยไหม <laughs> ถามตัวคุณเองเหนื่อยไหมคะเหนื่อยเนาะ เรื่องงานมันก็ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอยู่แล้วสำหรับคนมีคู่นะคะก็ ต่างคนต่างทำงานนะคะต่างคนต่างหาเงินนะคะแต่ถามว่าอยู่ด้วยกันได้ไหมมันก็อยู่ด้วยกันได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถไปได้เรื่อยๆนะคะ นะแล้วกวางก็มองอีกนะคะ10ไม้เนี่ย10ไม้เนี่ยมันก็ยังพูดถึงเรื่องของภาระอื่นๆด้วยนะ อย่างบางทีในตอนเนี้ยเรา เครียดกับสิ่งรอบข้างอ่ะ สิ่งรอบข้างเยอะเกินไปนะคะเหมือนคนนู้นคนนี้ก็เอาเรื่องมาให้แล้วเราก็ต้องมาแบกรับอยู่บนบ่านะคะไม่สามารถที่จะระบายออกมาได้นะแต่ถามว่าคุณผ่านไปได้ไหม หายห่วงค่ะผ่านไปได้อยู่แล้วเนาะ เอามาดูต่อกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะไพ่1ถ้วยค่ะตามด้วย9เหรียญนะคะแล้วก็10เหรียญค่ะ โอ้โหคือปังมากนะคะ ชาวราศีพฤษภนะจะเจอแต่เรื่องดีๆแล้วค่ะนะในช่วงนี้ใครที่เคยเจอความรักที่แบบ ย่ำแย่มาก่อนใครที่เจอกับ เจอชีวิตที่มันไม่ค่อยสดใสอะค่ะนะเมื่อกี้กวางบอกให้ดูเนี่ยมันมีไพ่7ดาบเนาะ ใครเคยเจอเรื่องของการทรยศโดนหักหลังอะไรแบบนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะหมดไปละ นะคะไพ่เดทคือจบลงหมดไปละเดี๋ยวชีวิตคุณจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเราอ่ะกว่าจะเจอเรื่องดีๆได้มันอาจจะต้องเจอหนักๆก่อนนะเนาะบางทีคุณอาจจะแบบอย่าเพิ่งไปท้อแท้เนอะแบบพอเจออะไรหนักๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้อ่ะอย่าเพิ่งไปตัดพ้อเนอะ คุณกำลังจะดีแล้วนะชาวราศีพฤษภกวางคิดว่าดีในหลายๆด้านเลยนะไม่ใช่ว่าดีแค่ด้านเดียวนะเพราะว่า1ถ้วยเนี่ยแสดงถึงมิตรภาพแสดงถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวจะมีเข้ามานะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะชดเชยกับความสัมพันธ์ที่มันบงๆไปเมื่อครั้งก่อนเนาะนะ แล้วก็มีไพ่9เหรียญไพ่10เหรียญซึ่งมันเป็นไพ่เงินหมดเลยนะคะกวางมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยเงินนะคะ สำหรับคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มาโฟกัสที่เงินดีกว่ามาโฟกัสกับตัวเองดีกว่านะคะ ตอนนี้ตัวคุณนั้นมีเสน่ห์มากนะ ใครๆก็อยากเข้ามาความรักเอาไว้ก่อน เอาเรื่องเงินก่อนนะคะนะ ส่วนของคนมีคู่อ่ะ special นิดนึงนะคะของคนมีคู่ ถ้าเมื่อไหร่ที่สำหรับคนที่อยากมีน้องแล้วกันกวางขอวงเล็บไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยากมีน้องเขาจะมาในวันที่ครอบครัวคุณแบบ มั่นคงแล้ว คุณอาจจะต้องเซตไว้เลยว่าฉันมีเงินเก็บเท่านี้ ฉันมีเงินเก็บเท่านี้ แล้วเดี๋ยวพอวันใดวันหนึ่งที่เงินเก็บของคุณถึงแล้วอะ เบบีจะมานะ เบบีจะมานะคะอันนี้ก็คือของ ชาวราศีพฤษภค่ะเดี๋ยวกวางขอดูทิศทางความรักของชาวราศีพฤษภหน่อยนะกันนะคะว่า จะดีขึ้นไหมเนาะจะเป็นยังไงบ้างนะจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะคะกวางขอไพ่มา3ใบนะคะมีเด็กถือดาบมาอีกแล้วนะคะตามด้วย9ไม้ค่ะแล้วก็ไพ่สเตนนะคะ คือ น้องหมากวางนี่คือนั่งจ้องมาตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ จ้องตั้งแต่กวางทำคลิปแรกนะคะยันคลิปนี้นะก็ยังคงจ้องอยู่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเนี่ยเดาใจไม่ถูกเลย อ่ะมาดูกันค่ะว่าทิศทางความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะกวางมองว่าสำหรับคนที่มีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ก็ยังคงมีการแบบ หวาดระแวงอยู่อะ บางทีคุณอาจจะเคยเจอความรักที่ไม่ดีมาไงแล้วคุณก็ตัดสินไปแล้วว่าความรัก อันเนี้ยมันต้องไม่ดี อะไรแบบนี้ก็เป็นไม่ได้นะหรือว่าใครที่แบบ ไม่เคยเจอเลยแล้วอันนี้มันเป็นความรักครั้งแรกอะนะคะอย่าไปคิดเยอะนะคะอย่าไปหวาดระแวงอะไรมากนะคะคบกันไปแบบเรื่อยๆต่างคนต่าง เข้าใจซึ่งกันและกันกวางคิดว่ามันไม่น่ามีปัญหาเนอะนะเพราะว่าดูจากไพ่ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นนะคะดูจากไพ่เนี่ยมีไพ่9ไม้ขึ้นมา9ไม้เนี่ยมันเหมือนกับการที่ว่า ต่างคนต่างอยู่อ่ะ คบกันยังไงเธอให้ต่างคนต่างอยู่ มันก็ไม่ได้เนอะนะ มันเหมือนต่างคนต่างแบบมีกำแพงเอาไว้อะเธออย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยมันกวางคิดว่ามันก็ไม่ได้เนอะ <laughs> นะ คือควรจะใช้เวลาร่วมกันค่ะ หากิจกรรมทำค่ะ นะถ้ากิจกรรมง่ายๆเลยนะคะที่สามารถทุกคนสามารถทำได้ก็คือออกไปทานข้าวข้างนอกค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะหรือไม่ก็อาจจะมีเวลาหน่อยมีทรัพย์หน่อยนะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศไปนอนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เนอะไปนอนแบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็สามารถ เรียกว่าอะไรพลิกสถานการณ์ได้นะ นะ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นะคะวางเปิดไพ่ได้ไพ่เดทมาอีกแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วย2ไม้ค่ะแล้วก็8ดาบค่ะวางมองอย่างนี้ค่ะตัวเขาอะค่ะ เขาไม่ชอบการเร่งรัดค่ะ ไม่ชอบให้เราพุชนะคะว่าจะต้องเป็นอะไรจะต้องทำแบบนู้นจะต้องทำแบบนี้เขาแบบชอบแบบปล่อยฟรีค่ะทำตัวตามสบายอะไรแบบนี้นะคะเขาไม่ต้องการอยู่ท่ามกลางแบบปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็กวางมองว่า เรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะก่อนหน้านี้เนาะอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3ก็ได้เรื่องของการที่ แอบคุยกับใครอะไรแบบเนี้ย มันจะหมดไปเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรจัดการกับปัญหานั้นน่ะ ถ้าสมมติเนาะสมมติถ้าเกิดว่าเขาเคยไปแอบคุยกับใครสักคนนึงเขาจะหยุดพฤติกรรมนั้นนะคะแล้วก็กลับมาวางแผนอนาคตกับคุณ นะคะ นะไพ่เดทขึ้นมาไพ่เดทเนี่ยมันหมายถึงว่าจบปัญหาค่ะ ในที่วางมองนะตรงนี้นะคะเขาอยากที่จะจบปัญหาต่างๆนะไม่ได้อยากที่จะจบกับคุณนะอยากที่จะจบปัญหาหลายๆอย่างนะคะ แต่แค่เขาขออย่างเดียวค่ะอย่าเร่งรัดเขาอารมณ์ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ จบแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภอ่ะเดี๋ยวนิดนึงสิเราก็ต้องดูเรื่องของความรู้สึกด้วยใช่ไหมเรายังไม่ได้เปิดเรื่องของความรู้สึกเลยนะคะ ขอดูความรู้สึกของชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ Magician ค่ะ ตามด้วยไนท์ถือถ้วยนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็ The Star ค่ะ คนคนนี้เขามีความ รักตัวเองสูงมาก รักตัวเองสูงมากคือแบบชื่นชมตัวเองมากๆเลยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะกวางคิดว่าเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้เรานะ รู้สึกชอบเรานะคะ นะรู้สึกชอบจริงๆนะคะ แต่กวางก็อยากให้ทุกคนแบบดูไปก่อนเรื่อยๆนะคะไม่อยากให้เร่งรีบรีบร้อนอะไรมากมายนะคะ แบบประมาณ บางท่านเนี่ยอาจจะคุยกันแค่วีค2วีคแล้วก็ จะตกลงเป็นอะไรกันเลยเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะคะนานๆใช้เวลานิดนึงนะคะนะโลกยังไม่แตกพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่แนะนำหน่อยได้ไหมคะไพ่แนะนำนิดนึงนะ มาดูไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำเขาบอกว่า physical touch ค่ะก็คือการแบบ จับบ้าง <laughs> จับมือบ้างนะคะโอบกอดกันบ้างหอมแก้มลูบหัวอะไรแบบนี้นะคะมันก็สามารถเพิ่มความรักความอบอุ่นได้เหมือนกันนะ เพิ่มความสนิทสนมได้เหมือนกันค่ะ จากคนที่แบบว่า ห่างๆกันเนี่ยเราลองไหมลองมาลองจับมือดูสิจับมือถือแขนนะคะมันก็จะเพิ่มฮอร์โมน บางอย่างในตัวเรากวางก็จำชื่อไม่ได้นะคะแล้วก็ฮอร์โมนตัวนี้มันจะเพิ่มความรักความรู้สึกของเราเนี่ยในระดับที่แบบลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วอะมองตาก็ได้นะ มองตาก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการถ้าเกิดใครที่แบบว่าเขินในการที่จะเดินเข้าไปจับมือเขาเดินเข้าไปกอดเขาอะไรเงี้ยถ้าเกิดยังเขินอยู่การมองการพูดคุยแล้วก็สบตากันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ มันแบบกระชุ่มกระชวยได้เหมือนกันนะ อันเนี้ยดังนั้นตอนเนี้ยใครที่มีความรู้สึกห่างเหินออกไปอ่ะอยากที่จะกระชับมิตรกระชับความสัมพันธ์นะคะ physical touch เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญอยู่นะ นะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะเขินไงเดี๋ยวกวางจะ อีกวิธีนึงถ้าบางคนยังเขินอยู่อะนะคะลองเปลี่ยนเป็นคำพูดก็ได้ ลองคำพูดดูไหมคำพูดแบบ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าเกิดอาจคนไม่เคยเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยชินเนาะ แต่คำพวกเนี้ยก็เป็น ช่วยได้เหมือนกันนะช่วยให้ความรักความรู้สึกมันเพิ่มขึ้นได้นะ ก็เอาเป็นแนวทางให้พวกคุณละกันนะคะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่นี่ละกัน เดี๋ยวมาเปิดไพ่ข้อความกันนะคะไพ่ Twin Flame ค่ะกวางขอสัก3ใบเนาะ เขาบอกว่าคุณรักเขาเหมือนที่เขารักคุณไหม เขาก็อยากจะถามนะแสดงว่าคุณแบบ react อะไรสักอย่างคุณทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาอะรู้สึกว่าคุณห่างเหินออกไปแน่ๆเลยนะคะ นะวันนี้กลับไปแบบลองจับมือลองกอดจากข้างหลัง bear hug อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูน่ารักดีนะ อ่ะเขาบอกว่าที่รักของฉันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้นะถ้าลงคลิปของชาวราศีพฤษภไปนะกวางคิดว่าชาวราศีพฤษภนอนฝันดีมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าอย่ากกดดันเขา ก็ตรงกับ ความคิดเขาเนอะที่เราดูไปอะค่ะเมื่อกี้ ในเรื่องของ ความคิดเขาที่มีต่อความสัมพันธ์น่ะ เขาไม่ต้องการความแบบเร่งรีบเร่งด่วน นะคะดังนั้นเราอย่าไปพุชเขาอย่าไปกดดันเขาเนอะนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะนะ วันนี้ก็คือจบแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะหรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้นะคะหรือว่าจะแอดเลยก็ได้ค่ะใส่ตัวแอดนะคะแล้วก็ kwangtarot ค่ะฝากกดไลค์นิดนึงค่ะแล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย